สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผมเป็นแมตช์ที่น่าดูเป็นอย่างมากนะครับสำหรับวันนี้กับลีกโรมาเนีย เพราะว่าสโมสรราปิดบูคาเรสต์ทีมของพรพรรณเจอกับทีมที่แข็งแกร่งมาก วันนี้นะครับราปิดเจอกับสโมสรทาโกวิส ซึ่งสโมสรทาโควิสมีผู้เล่นซูเปอร์สตาร์มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเซตของเบลเยียม แล้วก็ตัวตบทำคะแนนทีมชาติของเซอร์เบียด้วย ถ้าแอดมินเข้าใจผิดอะไรยังไงก็เม้นบอกได้นะครับ แอดมินเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้ แล้ว speed บอลของทาโกวิชก็เร็วมาก เร็วแบบโอ้โห พอๆกับราปิดบูคาเรสต์เลย เป็นการดวลกันระหว่างมือเซตเบลเยียมกับมือเซตชาวไทยนะครับ เช่นเดิมครับเซตแรกราปิดบูคาเรสต์ก็ส่งพรพรรณลงไป พรพรรณเองก็ตามมาตรฐานนะครับ เซตบอลสูงขึ้น แต่ก็ยังมี speed บอลเหมือนเดิมนะครับผม มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เซตแล้วเพื่อนๆทำแต้มไม่ได้ น่าจะเป็นที่จังหวะนะครับ จังหวะบางจังหวะนะ ประกอบกับบอลแรกด้วยต่างๆ นานา ก็เลยเอาลีดายองลงมาเซตนะครับ ส่งผลให้ราปิดบูคาเรสต์ชนะไป เซตที่ 2 นะครับ โค้ชก็ยังส่งพรพรรณลงมาเล่นอีก แล้วเจ้าตัวก็ทำคะแนนเป็นกอบเป็นกำนะครับ เสมือนว่าเปลี่ยนฉันออกเหรอ ฉันจะทำให้ดู ฉันจะตั้งใจอะไรแบบนี้นะครับทำให้พรพรรณรูปแบบเกมออกมาที่ดี แล้วก็มีจังหวะ 2 ที่สวยงามด้วยนะครับ แอดมินเองไล่ดูบอลของพรพรรณไม่ทัน คือหลงเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่านางจะเซตให้ใคร แล้วแบบเป็นการเซตที่ speed บอลเร็วเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเพิ่มความสูงนะครับผม โอเคนะวันนี้ โอ้โห แต้มนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆ โอเคนะทุกคนติดตามผลงานของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยได้นะครับเรื่อยๆ เยอะมาก นี่เป็นข่าวสารที่แอดมินนำมาเล่านำมาอัปเดตกันครับ มีอีกเล่าอีก ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ